จะสังเกตว่าเป็นช่วงที่ร่างกายนะครับ เปลี่ยนแปลงเร็วมาก ถ้าเราไม่รีบดูแลสุขภาพนะครับ ปล่อยให้ตัวเองมีปัญหาสุขภาพนะครับ พอเข้าหลักสี่แล้วยิ่งหลักห้าก็จะยิ่งหนักเข้าไปอีกนะครับ ดังนั้นเราต้องรีบดูแลสุขภาพนะครับ ผลิตภัณฑ์ไหนที่ช่วยเรื่องของดูแลสุขภาพ ถ้าเราเช็คแล้วนะว่ามั่นใจได้จริงนะครับ มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ เราควรจะดูแล สวัสดีครับ คุณพรทิวาปัทุมนะครับ สวัสดีครับ มาพูดคุยยามบ่ายนะวันนี้มาแบ่งปันเรื่องของการดูแลเรื่องของโรคไตนะครับ เรื่องของภาวะเรื่องของไตนะครับ ย้ำอีกครั้งไตทำหน้าที่กรองน้ำกรองของเสียนำของเสียออกจากร่างกาย ถ้าเราปล่อยให้ไตเราทำงานหนักนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงเรื่องของการเป็นโรคไต อีกเรื่องหนึ่งย้ำสำคัญสุดๆเลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยทำเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้ข้อมูลนี้นะครับ นั่นก็คือการกลั้นปัสสาวะครับ อย่ากลั้นปัสสาวะบ่อยนะครับ อย่ากลั้นปัสสาวะนานๆทำไมเหรอครับ เพราะวันนี้กระเพาะปัสสาวะในร่างกายนะครับ พอถึงเวลานะครับ ผู้ป่วยโรคไตระยะสุดท้ายทานได้ไหมคะเวกิเวร่านะครับ ระยะสุดท้ายฟอกไตหรือยังนะครับ ฟอกไตแล้วจริงๆก็สามารถทานได้แต่อย่าเข้มข้นนะครับ อาจจะเอาครึ่งซองนะครับ จากปกติชง1ซองเนี่ยครับครึ่งซองชงแต่อย่าให้ดื่มทีเดียวนะครับ เจือจางน้ำให้เยอะๆนะครับ เจือจางน้ำเยอะๆแล้วให้ท่านจิบครับ ท่านจิบตลอดวันนะใช้วิธีการจิบอย่ากินทีเดียวนะครับ อย่ากินทีเดียว เพราะว่าถ้าระยะสุดท้ายนี่แสดงว่าไตอาจจะกรองของเสียได้ยากแล้ว จะต้องไปฟอกไตนะครับ ก็ให้จิบทั้งวันนะครับ ให้จิบทั้งวันนะครับ ให้จิบทั้งวัน นี่คือ เรื่องของโรคไตนะครับ คุณพี่นะครับ <laughs> ยังไม่ฟอกอ๋อถ้ายังไม่ฟอกดีครับ ถ้ายังไม่ฟอกนะครับ ถ้ายังไม่ฟอกแสดงว่าได้ แต่ก็อย่างที่ผมว่านะครับ อาจจะเป็น1ซอง ชงละลายน้ำและให้ท่านจิบนะครับ ในช่วงแรกเพื่อปรับสภาพนะครับ เพื่อปรับสภาพ อย่าทานแก้วเดียวเข้มข้นนะครับ ถึงแม้วันนี้เวกิเวล่า จะดีมากๆนะฮะแต่เพื่อป้องกันความเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเรื่องของไตนะครับเป็นภาวะที่ต้องดูแลนะครับ แล้วก็มันมีความเสี่ยงนะครับ มันมีความละเอียดอ่อนนะฮะทางที่ดีก็ให้จิบนะครับ ให้จิบ ดีครับ เพราะว่าหลายๆ คนที่ผมไปสัมผัสมานะไม่ได้ฟอกแล้วก็ดื่มเวกิเวล่านะครับ สุดท้ายก็ไม่ได้ฟอกจริง ๆนะครับ ผู้ป่วยมีเรื่องของโรคหัวใจร่วมด้วยใช่ครับเพราะว่าวันนี้นะครับคนที่มีปัญหาเรื่องของไตก็จะเกิดภาวะแทรกซ้อนโรคที่จะตามมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคเบาหวานเห็นไหมครับมันจะกวักกันมามันจะเรียกกันมาเหมือนเป็นเพื่อนกันนะครับมีปัญหาหนึ่งโรคมันจะลามมาโรคบางคนเป็นเบาหวานสักพักทานยาไปเยอะๆก็เรียกไตมาด้วยนะครับบางคนเป็นไตทานไปทานมาเรียกเบาหวานมาด้วย แล้วอีกอันหนึ่งนะที่จะพ่วงมาด้วยก็คือเรื่องของความดันโลหิตครับผมถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของโรคไตอีกโรคที่พ่วงมาก็คือความดันโลหิตนะครับความดันสูงความดันต่ำนะโรคไตอักเสบก็จะตามมาอีกแล้วเห็นไหมครับมาเป็นกลุ่มเลยพอมีปัญหาเรื่องไต น้ำดีก็จะมีปัญหานะครับเรื่องของ โรคถุงน้ำดีตามมาอีก ไม่พอแค่นั้น <laughs> เป็นหนึ่งได้เยอะแต่ได้แบบนี้ก็ไม่น่าเอานะเป็นหนึ่งได้เยอะแบบนี้ก็ไม่ดีโอ้โห เทวดาให้กำลังใจครับเทวดาให้กำลังใจสัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้างได้ยินชัดใช่ไหมครับเมื่อวานพ่อผู้ใหญ่ประกาศวันนี้เทวดาลงมาเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างนะฮะไม่เป็นไรครับใครที่ได้ยินสัญญาณชัดก็คอมเมนต์ พูดคุยกันนะครับแล้วก็อีก พอไตนะครับกรองของเสียไม่ได้ครับเรื่องของโรคนิ่วก็จะตามมานะครับเรื่องของโรคนิ่วก็จะตามมาดังนั้นเวลามีปัญหาหนึ่งอย่างครับก็จะพ่วงกัน นะครับ ใช่ค่ะผู้ป่วยคนนี้ศูนย์รวมโรคครับใช่ครับผมคือ มันเกิดจากความเสื่อมของร่างกายด้วยครับผมแล้วก็ไม่ได้ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆนะพอไม่ดูแลตั้งแต่เนิ่นๆก็จะทำให้มีปัญหาครับก็จะลามนะครับคือเขาเรียกว่าเป็นโรคแบบเป็นแพ็กเกจนะครับ <laughs> มากันเป็นชุดมากันเป็นชุดดังนั้นใครที่ยังไม่ป่วยนะครับใครที่ยังไม่มีปัญหาสุขภาพนะครับก็ ให้รีบป้องกันนะครับให้รีบป้องกันอย่าปล่อยให้ลุกลามอย่าปล่อยให้บานปลายนะครับเพราะถ้าปล่อยให้ลุกลามปล่อยให้บานปลายแล้วนะครับ ก็จะแก้ไขยากมากๆนะฮะ ดังนั้นดีที่สุดนะครับเครื่องดื่มวิสการ์ดยอดอ่อนข้าวสาลีนะครับจะช่วยเรื่องของผู้ที่มีปัญหาเรื่องของภาวะโรคไต นะครับ รวมถึงนะครับ คนที่ป้องกันนะครับ ป้องกันไม่อยากให้ป่วยเป็นโรคไต วิสกราส เวกิเวล่านะครับ ยอดอ่อนข้าวสาลีดีมากๆ ผมดูแลหลายเคสนะครับ ทั้งลำปางเอยนะครับ พะเยาเอย ผมจึงกล้าออกมาพูดได้เต็มปากเลยว่าวันนี้ประโยชน์จากวิสกราสสามารถดูแลผู้ป่วยนะครับโรคไต และวิสกราสก็อยู่ในเวกิเวล่าของบริษัทสุเรียน ตรงนี้ย้ำตลอดนะฮะ เวลาผมคุยนะครับ ก็คือมาตรฐานนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น GMP HACCP นะครับ แล้วก็ฮาลาลของมาเลเซียเข้มงวดมากๆนะครับ เป็นฮาลาลที่เข้มงวดเบอร์ 1 ของโลกนะครับ เพราะว่าประเทศมาเลเซียนะครับ เป็นรัฐอิสลามนะครับ อิสลามก็จะเป็นนะครับ ศาสนาที่เคร่งครัดเรื่องอาหารการกินมากๆนะครับ จูงแขนกันมาเป็นแถวเลย ใช่ครับ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดถ้าเรายังไม่เป็นนะฮะ ตัวเราและคนที่เรารักคือการป้องกัน ผม และอีกตัวหนึ่งนะครับ วันก่อนมีคนถามว่าโรคไตสามารถแนะนำสาหร่ายสไปรูลิน่าได้ไหม ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าในสาหร่ายสไปรูลิน่าจะมีธาตุเหล็กเข้มข้นนะครับ พอทานเข้าไปจะทำให้ไตนะครับทำงานหนักมากขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ไตนะครับ ไม่ควรทานนะสาหร่ายสไปรูลิน่า แต่ถ้าคนที่ไม่ป่วยทานได้ครับ คนที่ไม่มีปัญหาเรื่องภาวะโรคไตทานได้ แล้วทานได้ดีด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องไต อันดับที่ 1 ครับ ดื่มน้ำสะอาดนะครับ ดื่มน้ำให้สะอาด ถ้าได้ดื่มน้ำแร่ Beyond Water ด้วยยิ่งดีนะครับ ติดตั้งที่บ้านได้ก็ติดตั้ง ถ้าไม่ติดตั้ง ไม่สามารถติดตั้งก็ลองหาดื่ม ลองสอบถาม หรือถ้าท่านเห็นลิงก์นี้จากใครครับ ผมเชื่อว่าคนคนนั้นจะสามารถแนะนำท่าน สามารถบอกท่านว่าสามารถไปเอาน้ำแร่ Beyond Water ตรงนี้จากที่ไหนมาดื่มนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่วิชิตนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ไลฟ์พูดคุยนะฮะ ผมตั้งใจจะออกมาพูดคุยทุกวันนะฮะ ตอนบ่าย 3 โมงก็จะหยิบเรื่องของสุขภาพนะครับ ท่านไหนมีปัญหาก็มาแชร์ มาพูดมาคุยได้นะ มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ มารู้จักกัน สามารถแชร์ลิงก์นี้ให้กับคนที่ท่านรักได้นะครับ แล้วก็ถ้าท่านเห็นลิงก์นี้จากไหนนะฮะ ลองดูว่าใครแชร์ลิงก์นี้ให้กับท่าน ลองติดต่อคนที่แชร์ลิงก์นี้ให้กับท่านดูนะฮะ คนคนนั้นมีความรักมีปรารถนาดีที่จะดูแลสุขภาพของท่านด้วยนะครับ พอดื่มน้ำสะอาดแล้วนะฮะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ อย่าทานรสจัดจนเกินไปนะครับ ออกกำลังกายบ้าง เพราะการออกกำลังกายจะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วที่สำคัญก็เลือกผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ วันนี้นะครับ วันนี้ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพเป็นสิ่งจำเป็นแล้ว ในอดีตอาจจะไม่จำเป็นนะฮะ แต่ปัจจุบันนี้ถือว่าผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพคือสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งของทุกๆคนนะครับ เนื่องจากภาวะเรื่องของสารพิษเอ่ยผักผลไม้ปนเปื้อนเยอะแยะมากมาย ดังนั้นนะการทานแบบเดิมอาจจะไม่ได้ผลนะครับ พอคุยเรื่องเวกิเวล่าแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากนะครับ ถ้าไม่อยากป่วย ไม่อยากมีปัญหาสุขภาพนะครับ วันนี้เราต้องดูแลนะครับ ร่างกายให้แข็งแรง ผมอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ผมดื่มมาตั้งแต่ปี 2554 นะครับ พอได้มารู้จักผลิตภัณฑ์ กาแฟผสมโสมของบริษัทสุเรียนแล้ว ผมตัดสินใจดื่มตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมาจนถึงทุกวันนะครับ วันนี้โสมคือราชาสมุนไพรครับ ใครที่มีโอกาสได้ทานโสมนะครับ ก็จะทำให้นะระบบเลือดเราดีนะครับ ภูมิต้านทานในร่างกายเราแข็งแรง อีกอย่างหนึ่งก็คือผิวพรรณสวยใส ระบบเลือดดี ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วถ้าหลายคนเคยเป็นเหมือนผมที่ผ่านมานะดื่มกาแฟไม่ได้ ดื่มแล้วใจสั่น ดื่มแล้วนอนหลับมีไหมครับ ในห้องนี้ตอนแรกๆดื่มกาแฟไม่ได้มีไหมครับ แพ้คาเฟอีนมีไหมฮะ ดื่มกาแฟเข้าไปแล้วเหงื่อแตก ดื่มกาแฟเข้าไปแล้วโหกระวนกระวายนะครับ นอนไม่หลับ ถ้าท่านมีอาการนี้ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ แนะนำตัวนี้เพราะก่อนหน้านั้นผมเป็นคนแพ้คาเฟอีน ดื่มคาเฟอีนสูงๆไม่ได้เลยนะครับ นอนไม่หลับใจสั่นกระวนกระวาย แต่พอได้มาดื่ม Coffee Plus เนี่ยครับ Coffee Plus คือกาแฟพันธุ์โรบัสต้าสกัดคาเฟอีนออกเหลือแค่ 0.1% นะครับ เพื่อให้นะฮะประโยชน์ของคาเฟอีนก็คือทำให้ร่างกายกระชุ่มกระชวยบำรุงประสาทนะครับ แล้วดูแลสุขภาพได้ด้วย มีผลงานวิจัยนะครับ ทางการแพทย์นักวิทยาศาสตร์ออกมาวิจัยแล้ว การดื่มกาแฟนะครับ เป็นประจำโดยปริมาณไม่มากเกินไป สามารถต่อต้านอนุมูลอิสระ สามารถลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งได้ อันนี้คือนักวิจัยออกมาฟันธงเรียบร้อย มีผลงานวิจัยรับรองนะครับ แต่ถ้าดื่มกาแฟมากเกินไป กาแฟที่มีคาเฟอีนสูงเกินไป จึงจะเป็นปัญหาสุขภาพ นะครับ นี่คือว่าทำไมบางคนบอกว่าดื่มกาแฟไม่ได้ แต่วันนี้ Coffee Plus ของเรานะครับ ดื่มแล้ว คุณพี่บอกว่าหลับสนิทค่ะนะครับ เจอลูกค้าแบบนี้เยอะค่ะ ใช่ไหมครับ เพราะว่านะคนที่แพ้คาเฟอีนนะครับ คือจะไม่เอาจริงๆนะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เอานะผมปฏิเสธนะครับ ก็มีคุณพี่ธนัทพรนี่แหละครับ ที่เคยชงกาแฟตัวนี้ให้ผมดื่ม พอผมดื่มตอนนั้นแก้วแรกปรากฏว่าปกติเนี่ย ผมจะต้องนอนไม่หลับ เพราะผมแพ้คาเฟอีนนะครับ แต่พอดื่มแล้วทำให้ผมหลับสบาย รู้สึกผ่อนคลาย ผมจึงมาศึกษานะครับ คุณวิยดาบอกว่าวันไหนไม่ได้ดื่มกาแฟโสมจะปวดหัวมากๆจ้านะครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีกประโยชน์หนึ่งนะครับ อีกประโยชน์หนึ่งก็คือ เพราะเวลาคาเฟอีนเข้าไปนะในปริมาณที่พอดีจะช่วยอะไรครับ ช่วยเรื่องของระบบเลือดที่หมุนเวียนดีครับ บางคนนะครับ บางคนเป็นคนผอมแต่ไม่รู้ว่าระบบเลือดของเราหลอดเลือดของเรามีไขมันอุดตันเยอะ ถ้าหลอดเลือดของเราสมมติตรงนี้ครับสมมตินี่เป็นหลอดเลือดของเราหรือสายยางก็ได้ท่านจินตนาการตามนะครับ ในหลอดเลือดนะฮะเลือดจะวิ่งฉิวตลอดถ้าเราไม่มีไขมันไปอุดตัน แต่บางคนชอบอะไรครับ ทานมันจัดๆนะครับ ทานอาหารทอดบ่อยๆ ทานประเภทเนยนมเยอะเกินไป ก็จะเกิดทำให้ไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดครับ พอไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดแล้วนะครับ ก็ทำให้ระบบเลือดหมุนเวียนไม่ดีนะครับ ระบบเลือดหมุนเวียนไม่ดี พอระบบเลือดหมุนเวียนไม่ดี อาการที่เกิดขึ้นก็ง่วงนอนบ่อยๆ บางทีก็ปวดหัวเกิดจากอะไรครับ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอครับ ก็จึงเป็นที่มาของอาการปวดหัววิงเวียนได้ด้วยนะครับ พอเลือดไปไม่เพียงพอทำให้ร่างกายเราอ่อนแอนะครับ แต่วันนี้คาเฟอีนนะครับจะช่วยเรื่องของการไหลเวียนของเลือดที่ดี แล้วตัวนี้จะมีส่วนสำคัญเลยก็คือโสม 6D นะครับ โสมคือราชาสมุนไพรช่วยเรื่องระบบเลือดนะฮะช่วยเรื่องของนะครับดูแลนะฮะสามารถชำระล้างไขมันในเส้นเลือดได้นะครับ นี่คือสรรพคุณของโสม แล้วโสมและครับ ที่พอเหมาะอยู่ใน กาแฟตัวนี้นะครับ พอดื่มเป็นประจำแรกๆบางคนนะบางท่านอาจจะมีปัญหานะครับ ดื่มเข้าไปแรกๆ เอ๊ะทำไมถ่ายท้องนะพอถ่ายง่ายนะครับ วันนี้เราทานอะไรเข้าไปอยู่ในลำไส้บางคนนะ1 วันไม่ถ่ายมีไหมครับ พี่ธัญญาเอาพี่ธีรยาใช่ไหมครับพี่ธีรยานึกว่าเปลี่ยนชื่อนะครับเพราะอ่านชื่อภาษาอังกฤษ <laughs> วันนี้เราทานเข้าไปบางคน1 วันไม่ถ่าย2 วันไม่ถ่าย3 วันไม่ถ่ายนะครับ รวมถึงบางคนเป็นสัปดาห์เป็นอาทิตย์ไม่ถ่าย เกิดการหมักหมมนะครับ เกิดการเน่าเสียอยู่ในลำไส้ นะพอเราทานโสมเข้าไปครับ โสมอีกประโยชน์หนึ่งก็ช่วยเรื่องของระบายช่วยให้ถ่ายง่ายนะครับ ใครที่ดื่มโสมสังเกตว่าระบบขับถ่ายจะดีมาก ยิ่งถ้าตื่นเช้ามาชงเช้าๆเลยนะครับ ชงประมาณดื่มไปประมาณ15 นาทีครับ โอ้โหเราต้องรีบเข้าห้องน้ำครับ เพราะว่าจะช่วยขับออกนะครับ แล้วประโยชน์ของโสมช่วยเรื่องของระบบเลือดไม่พอนะยังดูแลร่างกายเกือบทุกส่วนนะครับบำรุงตับได้ด้วยนะวันนี้ถ้าใครทานโสมเป็นประจำตับของเราจะแข็งแรงพอตับของเราจะแข็งแรงปุ๊บนะครับ พี่คนเดิมครับผม <laughs> พอตับของเราแข็งแรงก็จะสามารถนะครับผลิตนะครับอินซูลิน อินซูลินจะทำหน้าที่ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ จึงเป็นที่มาว่า นะฮะโสมช่วยเรื่องของน้ำตาลในเลือดได้ โสมช่วยเรื่องของคนที่มีภาวะปัญหาเรื่องเบาหวานความดันได้ อันนี้คือที่มานะครับ หลายคนไม่รู้หลายคนไปบอกว่า กาแฟตัวนี้นะครับ กินแล้วแก้เบาหวานกินแล้วแก้ความดันกินแล้วคือ ไม่มีนะครับ แต่ที่ได้จาก Coffee Plus นะครับ นั่นคือประโยชน์ของโสมนะครับ แล้วก็คาเฟอีนน้อย ที่สำคัญตัวนี้ครีมเทียมทำมาจากพืชนะครับทำมาจากถั่วเหลือง สังเกตง่ายๆ ถ้าใครดื่มกาแฟผสมโสมนะครับ ของบริษัทสุเรียน ท่านจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า วันนั้นผมไปแนะนำนะครับ ท่านมีอาชีพปลูกข้าวโพดครับ ท่านบอกว่าดื่มแล้วสามารถขึ้นดอยสูงๆได้ไม่เหนื่อยไม่หอบนะครับ ปกติขึ้นไปปลูกข้าวโพดบนดอยสูงๆจะเหนื่อยง่ายหอบง่าย แต่พอมาดื่มตัวโสมตัวนี้นะครับทำให้ระบบเลือดหมุนเวียนดีนะครับ แล้วไม่เหนื่อยไม่หอบง่าย ดื่มเป็นประจำนะครับ ก็ผิวพรรณสดใสเนียนใส ผมก็จะรู้เลยนะฮะ สามารถไปซื้อใกล้ที่สุดก็คือบ้านขามนะฮะ บ้านของท่านนายกทรงชัยนะแม่เลี้ยงปันนะฮะท่านก็เอาไปวางไว้บริการนะฮะ อยากรู้ราคาซองนี้ก็น่าจะ15 บาทนะครับ ที่บ้านขามตำบลหัวเมืองนะ ใครอยู่ตำบลหัวเมืองบ้านผมนะครับ ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหน ก็ทักทายมา ส่วนใครที่เป็นหุ้นส่วนกับผมแล้วก็ยินดีจัดส่งถึงที่นะครับ วันนี้เรามีบริการจัดส่งนะครับ ด้วยการขนส่งของบริษัทเอกชนนะครับ ผมดื่มเป็นประจำแล้วดีมากๆ จึงอยากจะแนะนำนะครับ แล้วก็ นอกจากดื่มแล้วสดชื่นนะครับ ดื่มแล้วสุขภาพดี นะฮะ ในห้องนี้นะครับ รับชมรับฟังจากที่ไหนนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์นะครับ อย่างที่บอกครับท่านสามารถแชร์เรื่องราวดีๆ ในการดูแลสุขภาพนี้ไปให้กับคนที่ท่านรักได้นะครับ แล้วท่านที่รับฟังเห็นวิดีโอนี้แล้วสนใจ อันดับแรกให้ท่านไปดูนะครับ ให้ท่านไปดูว่าใครคือผู้ที่แชร์วิดีโอนี้ให้กับท่านนะครับ ให้ท่านติดต่อ คนที่แชร์วิดีโอนี้ให้กับท่านนะครับ เพราะคนนั้นจะสามารถแนะนำนะครับ เรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับ แนะนำเรื่องของการหาผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลสุขภาพให้กับท่านได้ นะครับ พอผมดื่มสิ่งที่ได้อีกอันหนึ่งก็คือเดิมผมมีปัญหาภูมิแพ้นะครับ พอมีปัญหาภูมิแพ้ พอมาดื่มแล้วปัญหาภูมิแพ้ที่ผมเป็นอยู่ดีขึ้นนะครับ นี่คือผลิตภัณฑ์จากโสม วันนี้เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะครับ ให้ท่านพึงระวัง ถ้าท่านไปเจอผลิตภัณฑ์นี้ที่ไหน ถ้าหากมีการกรีดซองแล้วมีเทปปะนะครับ ไม่ว่าจะกรีดด้านหน้ากรีดด้านหลัง แล้วเอาเทปสีต่างๆมาปะ ท่านพึงระวังนะครับ พึงระวังของปลอมของที่มีการยัดไส้นะครับ ถ้าท่านซื้อแบบนั้นท่านซื้อได้ถูกจริงๆนะครับ แต่ท่านจะไม่ได้รับการรับประกันจากบริษัทใด ๆ เลย ท่านทานแล้วท่านมีปัญหาสุขภาพ ท่านทานแล้วเกิดเอฟเฟกต์ต่อร่างกาย ไม่มีใครรับผิดชอบให้กับท่าน ถ้าซื้อนะครับ Coffee Plus นะครับให้สังเกตเลยนะครับ ของเราจะมีเลเซอร์ยิงชัดเจนระบุที่มานะครับ เลเซอร์ตรงนี้จะบ่งบอกว่าคนที่นำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับท่านนะฮะมีแหล่งที่มาชัดเจนหากเกิดปัญหานะครับ บริษัทซูเรียนของเราพร้อมรับรองรับประกัน 100% แต่ถ้าท่านไปซื้อตามท้องตลาด มีการกรีดซอง มีพลาสเตอร์แปะนะครับ มีการลบรหัสโค้ดเหล่านี้ออกไปนะครับ บริษัทจะไม่รับประกันสินค้าใด ๆ ให้กับท่านเลย แทนที่เราซื้อดื่มเพื่อดูแลสุขภาพ เรากลับกลายเป็นไปซื้อแล้วอาจเกิดปัญหาสุขภาพตามมา พอเกิดปัญหาสุขภาพตามมาปุ๊บ ไม่มีใครมาดูแลอีกต่างหาก ดังนั้นปลอดภัยที่สุดนะครับ แล้วมั่นใจที่สุดให้ซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัทสุเรียนทุกรายการจากตัวแทนนะครับ เพราะตัวแทนจะดูแลและใส่ใจท่านให้ข้อมูล เวลามีปัญหานะครับ ท่านสามารถปรึกษาตัวแทนคนที่แนะนำเรื่องราวดีๆ นี้ให้กับท่านได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆ ก่อนทิ้งท้ายก่อนจะจากนะครับ วันนี้ทิ้งท้ายก่อนจะจาก อยากจะชวนนะครับ ใครที่กำลังมองหาช่องทางรายได้เพิ่มนะครับ วันนี้บริษัทสุเรียนมีระบบออนไลน์ ท่านสามารถนั่งทำงานแบบนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องออกมาไลฟ์สดแบบนี้ก็ได้ ถ้าท่านไม่ถนัดนะครับ ท่านก็สามารถทำออนไลน์ได้ เพราะเรามีระบบ support ทุกๆขั้นตอนในตัวตนของท่าน เพียงแค่ท่านสามารถเล่นโทรศัพท์วันละประมาณ 30 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วสนใจสร้างรายได้เพิ่ม ท่านก็สามารถติดต่อคนที่แชร์ลิงก์นี้ให้กับท่านได้เช่นกันนะวันนี้บริษัทสุเรียนทำช่องทางออนไลน์ แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับทุกๆคนที่อยู่ในประเทศไทยรวมถึงประเทศข้างเคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมียนมากัมพูชาลาวนะครับ รวมถึงประเทศจีนก็ตอนนี้มีการขยายไปแล้วนะครับ แล้วง่ายที่สุดสุเรียนนะครับ บางคนบอกว่าไม่ชอบงานขาย ไม่ชอบไม่ถนัดขายก็ทำได้นะครับ เพราะว่าวันนี้สุเรียนนะครับ แค่เปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ เราก็จะมีนะครับรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง สามารถทำควบคู่กับงานประจำสามารถทำในเวลาที่ท่านว่างนะครับ วันนี้สุเรียนออนไลน์พร้อมนะครับ พร้อมที่จะสนับสนุน พร้อมให้กับทุกๆคนนะครับ ที่อยากจะมีรายได้เพิ่มเข้ามาดูช่องทางนี้ เพราะจริงๆ งานสุเรียนก็คืองานเปลี่ยนสินค้าจำเป็นใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ แล้วก็ใช้ดี เอ่ยปากเบาๆ เล่าต่อบอกต่อ สร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ เหมือนการถักทอใยแมงมุม ถ้าใครสามารถสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้มาก ก็จะมีรายได้ที่เยอะขึ้น ใครสามารถสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้มากนะครับ ก็จะสามารถมีรายได้เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ขอทุกท่านนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมดูแลไตนะครับ อย่าลืมดูแลไต เพราะถ้าไตมีปัญหาหนึ่งรายการ ปัญหาอื่นๆจะตามมาอีกเยอะเลยนะครับ ท้ายนี้สามารถอินบ็อกซ์พูดคุยสอบถาม หรือโทรมาปรึกษามาพูดคุยกันได้ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆการกดไลค์ ทุกๆการกดแชร์นะครับ ขอบคุณคุณพี่พรทิวา ปัทุมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่เติมเต็มความรู้ให้นะครับ ขอบคุณนะครับ ถ้าความรู้นี้มีประโยชน์ก็แชร์ออกไป บอกออกไป ผมตั้งใจจะออกมานะ ไลฟ์ในทุกๆวันช่วงเวลาบ่าย 3 โมงนี่แหละครับ ในทุกๆวันก็จะใช้ระยะเวลาประมาณนะ 30 ถึง 40 นาที เพื่อบอกเล่าสิ่งดีๆนะครับ บอกแชร์เรื่องราวการดูแลสุขภาพ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะฮะ ขอให้เงินทองไหลมาเทมา อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้นะครับ หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แล้วก็สร้างเงินล้านในธุรกิจออนไลน์ไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจมส์พรโทรมายังบ่รู้